ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้ก็มา หาเก็บบักทั่วล่ะครับ บักทั่วก็มีหน่วยใหญ่หน่วยน้อยอยู่นี่แหละครับ เฮ็ดจังไดจะเก็บได้ทั้งเทิงพุ่นครับ สูงพุ่น ข้างลอยฟ้าครับ บักสูงแห้งครับ มื้อนี้ก็ต้องหาบันไดมา เก็บแหละครับ มาขึ้นเก็บแหละครับ ก็หน่วยหลายอยู่ครับ ทั้งพี่ก็หน่วย ใหญ่แหละพอเก็บแน่แหละครับ นี่แหละครับ คุณกันหลายอยู่ครับ นี่ ขึ้นได้ป่ะเนาะนี่ลองเบิ่ง
ปลูกถั่วลำบาก
อันนี้ก็อยู่ว่า ตบกันไว้ บักทั่วตัวนี้มันมักขึ้น ข้างสูงๆเด้อ ทั่ว ขึ้นได้บ่
ยัก
ขึ้นได้
ผ้าเหาะ
โอ้ยเก็บบักทั่วแต่ละเทื่อคือลำบากแท้เนาะ อยู่บ่ล่ะบันไดลิง
ตกมาบ่เก็บดอกเด้อ
ต้องอยู่ไหม เฮ็ดสั้นโพดนี่เนาะขึ้นยากแล้ว สั้นนี่พอเก็บบน
โอ้ไว้นั่นแหละเท่านั้น
พอแล้วเนาะ
เก็บตัวถึงมันมืดนะ
อยู่บ่ สิอยู่บ่โยม โอ้มาเฮ็ดแบบนี้มัน <laughs> ขึ้นเก็บบักทั่วเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าลงเด้อ
เสียงแห้งแท้
โอ้
เฮ้ย เก็บจังได้ลนเซลสะอยู่
แบบไหนวะ เก็บบักทั่วไปขายล่ะครับ
ถั่วลอยฟ้า
เมื่อเราไป
หมดแล้ว
ได้กำหนึ่งเหรอได้10 บาทแล้ว
อ๋อ
อันนี้ก็เอาไป ให้ไปได้แน่
โอ้โหแล้ว ไอ้เต้นุ่น เก็บมืดมันก็ได้ขายแหละ
บ่อึดดอกคนซื่อๆ โอ้ตัวคุณข้างในมันใหญ่ๆแล้ว เก็บตัวใหญ่ๆก่อน นี่มันคือแก่แล้ว
ย้อนมันสิแก่แหละจะให้เก็บ
ก็ไปขายได้ก็ได้ก็ บ่อึดคนซื้อแล้ว
หุ่นตัวใหญ่เลยไหม
นี่แหละ ครับ ก็หน่วยยาวครับ พันยังเนี่ย
ลำน้ำพอง
ครับอันนี้ก็เป็นลำน้ำพองครับ เป็นลำน้ำพอง ฝักถั่วฝักยาวครับ เอายังมาใส่แบบนี้
กระตา
ให้กระตา ไงต้องเบหมกที่นี่
เก็บหมูหน่วยใหญ่ๆ
นี่ใหญ่ๆ เอาบันไดมา กด
มันได้ผ้าเหาะนะ ปลูกถั่วแบบลำบาก
นี่แหละได้หลาย
เอาไว้
หน่วยใหญ่ๆหน่วยยาวๆมื้อนี้เลือกเอาหน่วยที่ใหญ่ๆไว้มันสิแก่ มื้ออื่นก็ คันได้เก็บแล้วมันม่วนครับครับพี่น้อง
เก็บบักถั่วม่วน
นี่ตัวสันหน่วยสันหน่วยยาวอยู่ครับ ให้กระตา มือนี้จะได้พอลอยป่ะคน ครับ มัดละ20ถ้าได้5มัดก็จะได้100 คันคนต่ำเนี่ยก็เก็บบ่ฮอดดอกครับ ต้องคนสูงจักหน่อย ขนาดคนสูงก็ยังใส่บันไดอยู่ โอ้หน่วยนี่นะ ยาวๆจากสีเขา ทั้งใหญ่ทั้งยาว นี่มันน้อยอยู่บ่ กำหนึ่งอีกละ
พอแล้วบ่
นี่ก็มาให้ยายเขา มัดละครับ นี่มัดจากบาท
20
มัด20มัดบักใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ กำบ่หุ่มมันแหละ20 บาท